สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับทิฟฟี่อีกแล้วค่ะ ทิฟฟี่อยู่ในสวนปาล์มนะตอนนี้หัวเช้า ตอนนี้หัวเช้าค่ะ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ มันก็แล้งนะ แต่ว่าเห็ดมันยังออกค่ะ เดี๋ยววันนี้ทิฟฟี่จะพาทุกคนมาเก็บเห็ด แล้วก็ดูเห็ดนะ เห็ดโคนหลวง ดอกสวยอวบอ้วนสุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวไปแลกันเลยจ้า มาค่ะทุกคน มาแลเห็ดที่ทิฟฟี่ว่ากันค่ะ ว่ามันจะอวบอ้วนสวยขนาดไหนนะ นี่ค่ะ ก็มีตรงนี้ แล้วก็ที่เห็นตรงนู้นค่ะ มีแค่นี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาแลใกล้ๆ กันเลย อุ้ย ดอกสวยไม่น่าเชื่อนะคะ แล้งๆ พันนี้ว่ามันตียังมีเลย เดี๋ยวให้แล โอ้โห นี่ค่ะทุกคน อันนี้เล็กนิดๆ นะ แต่ว่ามาแลสองดอกนี่ค่ะ พอกับแม่เห็ดไหมทุกคนวะ สองดอกนี่ โอ้โห อ้วนแบบ ทั้งอ้วนทั้งแข็งทั้งแน่นเลยนะ ดอกนี่พอดีอย่างแรง นี่พ่อกับแม่เห็ด แต่ว่าอันนี้น่าจะพี่ของเห็ดนะ อันนี้ก็อ้วนไม่แพ้กันค่ะ แลเทีย อู้ เห็ดโคนหลวง ภาคใต้ ตอนนี้อยู่สุราษฎร์ธานีนะคะ อำเภอพนม นี่ค่ะทุกคน ดูเลย โอ้ อะไรจะสวยขนาดนี้ ภาษาใต้ว่าสวยนัด สวยแรง สวยนัดเนียน วันนี้เรามาเรียนรู้ภาษาใต้กันนะทุกคน ใครสงสัยคำไหนคอมเมนต์ถามได้นะคะ เพราะว่าคนใต้ชอบพูดเร็ว จริงไหมเนาะ นี่ อันนี้ทั้งอ้วนทั้งแน่นเลย แลพันนี้คล้ายๆ เห็ดพิษอยู่เหมือนกันนะ ดูทีตรงนี้ มันคล้ายๆ เป็นข้นๆ แต่ว่าเป็นเห็ดโคนหลวงแท้ๆ ค่ะนี่ แต่มันหน้าแล้งค่ะ มันก็เลยอยู่แบบนี้ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวทิฟฟี่ถอนหญ้าเพื่อให้ทุกคนเห็นชัดๆ แล้วก็มาเก็บกันเลยจ้า มาค่ะทุกคน มาเก็บเห็ดกันนะ เรามาเริ่มจากเจ้าอ้วนดอกนี้กันก่อนค่ะ เจ้าอ้วน อ้วนมากนะอันนี้ นี่ แต่ว่าดินมันแข็งนะทุกคน เหมือนเดิม เพราะว่าตอนนี้หน้าแล้งค่ะ ฝนตกอยู่ค่ะตกอยู่2 วันแต่ว่า มันหลายวันที่แล้วนะที่ฝนตก ซึ่งมันก็ยังแข็งอยู่ เพราะฉะนั้นต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ คนที่บอกว่า เอาค่าเอาค่าเสียดายค่าทิฟฟี่ก็เสียดายค่ะ แต่ว่ามัน ดินมันแข็งจริงๆค่ะ มันน่าแรงเนาะ โปรดทุกคนโปรดเข้าใจทิฟฟี่ด้วยค่ะ ทิฟฟี่กาขุดเอาเท่าที่ได้นะ โอ้ย นี่ค่ะ โอ้เรามาดูเจ้าอ้วนดอกแรกกันค่ะ โอ้อ้วนมากเลยทุกคน ว้าว อย่าเลยนี่ถ้าได้พันนี้ถูกดอกนะ อ้วนนัด วันนี้วันที่15อย่างที่ทิฟฟี่บอกไปต้นคลิปนะ เดี๋ยวเรา <laughs> คอยมานับกันตอนถ่ายคลิปนะคะว่าได้กี่ดอก แต่ก็ต่อเช้าเราคอย อาจจะมีเล็กได้ซื้อนะพรุ่งนี้ <laughs> ต้องใช้ วิจารณญาณนะคะ ในการชมค่ะคลิปนี้ <laughs> ไม่ใช้วิจารณญาณค่ะ พิจารณาเอาเองค่ะ <laughs> ทิฟฟี่กาคำๆนะ แต่ว่ามีคนเคยบอกนะคะ ว่า เวลาเราพบเห็ดเนี่ยเขาว่าเราวันโชคดี แล้วก็นับแลค่ะว่ามันมีกี่ดอกนะ พอนับแลว่ามันมีกี่ดอก เขาว่า มันมักจะขึ้นค่ะ ตรงกัน กับเลขนั้นแต่ทิฟฟี่ไม่รู้นะว่าจริงไหมเดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวเรามานับกันค่ะตอนนี้เราไปเก็บเห็ดกันก่อนจ้า อันนี้เสียนะ บวกกิน ไปตรงนู้นกันวะ ไปเก็บตรงนี้กันต่อเลยจ้า เอ้าตะกร้าทิฟฟี่ลืมรองใบไม้ เดี๋ยวทิฟฟี่หาใบไม้รองตะกร้าแป๊บนะ ไม่รู้จะหาใบอะไรคะทิฟฟี่เอาใบปาล์มนะมารอง เดี๋ยวเราเก็บกันต่อเลยจ้า โอ้ย โอ้นี่ค่ะ ดอกสวยดีเลยนะ โอ้รังปวกค่ะตรงนี้ทุกคนโอ้ยขึ้นมาทางแท่นเลย โอ้อะไรเนี่ย นี่ค่ะ ทิฟฟี่แกะให้ดูนะคะ เห็ดโคนหลวง จะทอดแต่ว่าทิฟฟี่ว่ามันคงจะทอดไม่ออก หรอกนะ นี่ค่ะนี่เสียนะปลวกกิน เสียดาย ยังมีความนิ่มๆเปียกๆอยู่บ้างค่ะหลังจากที่ฝนตกวันนั้นนะ มันคงจะเป็น ฝนที่ทำให้เห็ดขึ้นเนี่ยแหละค่ะ ขึ้นมาจากปลวกนะ ดินก็แข็งๆมีความนิ่มอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวเราค่อยมานับตอนท้ายนะทุกคนว่าได้กี่ดอกวันนี้ แต่ว่าใครได้กี่ดอกกันบ้างคะ ดอกไม้นะดอกกุหลาบ ไม่ใช่ดอกอย่างอื่น อย่าเข้าใจผิด เมื่อวานวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก ทิฟฟี่ไปเล่นน้ำค่ะเมื่อวาน ที่เป็นคลองนะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป น้ำนี่สบายมากเลย คนนี่ไปปูซาด เล่นน้ำกันค่ะ ตรงนั้นเขาเรียกคลองยันค่ะ อยู่อำเภอคีรีรัตน์นิคมนะคะ จังหวัดสุราษฎร์เหมือนกัน ถ้าใครเป็นเพื่อนกับทิฟฟี่ใน Facebook คงจะได้เห็นนะคะ เพราะว่าทิฟฟี่ก็ลงรูปอยู่ โอ้ปลวก นี่ค่ะ ได้สั้นๆ แต่ว่าก็โอเคอยู่นะคะเท่านี้ นี่จ้า ดอกสวยๆอ้วนๆเลย นี่เอาดอกนี้ด้วย อ๋อปวกกินแล้วค่ะ ปวกกินข้าข้างในนะ มาดู เจ้ากระปุกลูกอันนี้กันแล้วจ้า กระปุกลูก มาเลยนะเขาอะ เฮ็ดหน้าเลงนี่กินร้อยนะทิฟฟี่วะ มันแน่นค่ะ แล้วมันก็มีรสชาติหวาน มาแหละอ้วนซ่องกันค่ะ เมื่อกี้อ้วนนึ่งนะ นี่อ้วนซ่อง โอ้ แหล่เทียทุกคนอ้วนไรปะนี่ ทิฟฟี่เก็บเฮ็ดช่วงที่เยอะๆช่วงวันที่1 มกราก็มันไม่ได้อ้วนขนาดนี้นะ นี่ทั้งอ้วนทั้งนักเลยนะคะดอก สวยมากๆเลยค่ะ มาค่ะ หมูสวยๆทั้งนั้นเลย ตรงนี้ก็สวยตรงนู้นก็สวย เห็ดสวยๆ อ้าวมีนนี่หว่าดอกนี้ นี่ค่ะ ดินทั้งเหนียวๆนะ สวยๆเลยค่ะ มาจ้า อ้วนๆตรงนี้กันแล้ว โอ้ย เห็ดนี้สุดยอดเลยนะทิฟฟี่ว่าอ้วนมากๆเลย นี่ค่ะโอ้ อ้วน มากๆเลย สวยด้วย เห็ดโคนหลวงสวยๆจ้า ไม่รู้ที่พูดไรนะพูดแต่คำว่าสวยนะเพราะว่ามันสวยจริงๆค่ะทุกคน อ้วนมากด้วย นี่เลยค่ะเห็ดที่สวยตรง ลักษณะอยู่แบบนี้เลยนะ พอดีสวยนี่ถ้าขายนี่ได้ราคาสุดๆค่ะแบบนี้ ที่ใต้กิโลละ200 บาทนะคะขายตามแถวบ้านขายชาวบ้านได้แบบนี้ กิโลละ200 บาท คือดอกแบบที่ทิฟฟี่ให้ดูนะ มาเก็บตรงนี้กันต่อเลยค่ะ หมู่บ้านคนสวยนะตรงนี้ ถ้าเปรียบกับหมู่บ้านคนนะ คิดว่าสวยทั้งหมู่บ้านเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคน หมู่บ้านสวยนะ หมู่บ้านนี้ โอ้ย นี่ค่ะ หมู่บ้านคนสวย มีบ้างนะอันที่ขี้เล่ไม่สวย นี่ค่ะ เล็กๆนะ แต่ว่าสวยเยอะค่ะ พ่อเฮ็ดกับแม่เฮ็ดก็อยู่นี่ค่ะนี่พ่อกับแม่เฮ็ด อ้วนมาก อันนู้นให้ผีให้เป็นผีของเฮ็ดค่ะ อ้วนใหญ่โต หมดกันก็เยอะนะทุกคนไม่ใช่ท้าแต่ปลว โอ้ยนี่ยื่นนี่แต่ จะยื่นไม่ค่อยได้เลยนะ หมดกันเยอะมาก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะตอนท้าย ว่าเราจะได้กี่ดอก ไม่ได้ใบห้วยนะคะนี่ แต่ทำเพื่อความบันเทิงสนุกสนานค่ะ เรานับเรียวเราได้กี่ดอกใครที่ซื้อไม่ซื้อก็เหลียเต้เลย โอ้ทิฟฟี่นี่ค่อนข้าง งมง่ายไม่ถูกคนวะ ดอกสวยๆเลยจ้า มดเยอะจังเลย นี่ ทิฟฟี่ให้มาดูไกลๆนะพ่อเฮ็ดกับแม่เฮ็ดผีเฮ็ดอ้วนๆพาทุกคนไปดูใกล้ๆเลยจ้า มาค่ะทุกคน แต่ว่ากล้องมันชุนๆนะทิฟฟี่ว่าตั้งว่าเดี๋ยวทุกคนเวียนหัว เอาค่ะคงจะใกล้ที่สุดแล้วนะให้ทุกคนได้เล่นแบบ ฟินๆอ้วนๆเยอะๆกันเลย เดี๋ยวทิฟฟี่ เอามีดงัดก่อน ไป ขึ้นแล้วค่ะทุกคน นี่ โอ้พ่อเห็ดแม่เห็ดนะ นี่ อ้วนมากเลยทุกคน สวยมากด้วย โอ้ ใส่ตะกร้าค่ะ มาแอะดอกนี่กันต่อเลย นี่ก็สวยนะ นี่จ้า ผมนะแต่เขาสวยนะนางแบบอันเนี้ย นางแบบเมื่อกี้พอกับเม อุ้ย กระเด็นเลยทุกคน อุ๊บ นี่จ้า มาเลย ผีเห็ดแล้วค่ะอันนี้ทิฟฟี่ให้เป็นผีเห็ดนะเมื่อกี้ อู้ ใหญ่กว่าพอกับแม่ไหมเนี่ย แต่เมื่อกี้มันอยู่คู่กันนะ ว้าวทุกคนนี่มือ ว้าว ใหญ่อะไรแบบนี้ เห็ดโคนหลวงเห็ดถอด เน้นนะ เน้นมาก เห็ดโคนหลวงเห็ดถอดเห็ดอะไรล่ะเห็ดโคนข้าว อู้ใส่ตะกร้าจ้ะ อันนี้แล้วนะ อันนี้กะอ้วน สวยเกือบทุกดอกเลยค่ะเห็ด วันนี้ อุ้ย ทิฟฟี่ตัดไม่คาดเมื่อกี้ โอ้ยฟินมากทุกคน ดัง ปึ๊ดเลย มันบ่งบอกให้รู้นะคะว่ามันแน่นมากค่ะทุกคน ดอกเห็ดนี่คือแน่น นี่แล้ว นี่จ้า อุ้ยอันนี้เลือดสีหนึ่งนะแต่เราก็เอาค่ะ เห็ดมีค่าทุกดอกจ้า แต่ที่เราเลือดที่ปลวกกินเราไว้ให้หมดให้ปลวกกินนะ อันนี้น่าจะปลวกกินแล้วทิฟฟี่วะ อุ้ยอันนี้โบค่ะ พวงโบนะอันนี้ให้หมดกินค่ะ อุ้ย เหมือนกันเลยอันนี้โบ ร้อยมดกินจ้า นี่ค่ะทุกคนในตะกร้าที่ทิฟฟี่เก็บได้นะ นี่จ้า ได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาเทกันค่ะทุกคน แล้วก็นับกันค่ะว่าทั้งหมดทิฟฟี่ได้กี่ดอกนะคะวันนี้ นี่ค่ะทุกคนทิฟฟี่ตัดใบไม้มารองแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเทแล้วก็นับกันค่ะว่าทิฟฟี่จะได้เห็ดวันนี้กี่ดอกจ้า เทเลย นี่ เราได้เยอะอยู่นะ นี่ค่ะ สวยๆเลย เอาจ้าเดี๋ยวเรามานับกันค่ะว่าได้กี่ดอกจ้า เริ่มนับกันเลยจ้า 1 2 3 4 5 6 7 2 5 3 5 4 5 5 5 6 5 7 5 8 5 9 59ค่ะทุกคน 59จ้า 59นะ <laughs> เอาค่ะทิฟฟี่ก็เก็บเสร็จแล้วนับเสร็จแล้วนะ ถ้านั้นคลิปนี้ทิฟฟี่ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของทิฟฟี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ทิฟฟี่ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย